สวัสดีทุกคนนะครับผมและนี่คือ EPIC7 นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำทีมคณะเดินทางธาตุน้ำนะครับก็น่าจะเป็นทีมเคลียร์ที่ได้คะแนนสูงหรือว่าถ้าใครของดีเราก็สามารถ one shot มันได้เลยแต่ว่าการที่เราจะ one shot คณะเดินทางธาตุน้ำเนี่ยเราอาจจะต้องมีของที่ดีนิดนึงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคณะเดินทางเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้อง one shot มันก็ได้นะครับคือเราสามารถกดมาที่บอสแล้วเราก็มาที่รับสมัครแบบสาธารณะตรงนี้แล้วเราก็สามารถไปแจมคนอื่นได้นะครับอย่างคนข้างบนเราทำ damage ให้ได้ล้านนิดๆแล้วก็ผ่านแล้วนะครับหรือว่าเราจะไปตีเฉยๆแล้วรอคนอื่นมาปิดบอสก็ได้คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปตีข้างล่างนี้นะครับแบบพวกที่บอสมันยังเต็มหลอดอยู่แล้วก็พอเรามีคะแนนถึง 2,000 เนี่ยให้เรามาที่คลังเสบียงตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดรับรางวัลทั้งหมดแค่นี้แล้วก็เสร็จคณะเดินทางแล้วนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาแนะนำคนที่อยากทำทีมเคลียร์จริงจังนะครับแล้วก็อยาก one shot บอสหรือว่าอยากเปิดบอสตีเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำทีมให้นะครับคลิปนี้ก็จะมี 2 ทีมนะครับก็คือเป็นทีมที่ผมใช้เคลียร์จริงๆแล้วก็ทีมสำหรับสามัญชนคนธรรมดาทั่วไปนะครับเรามาดูที่ทีมแรกนะครับทีมแรกก็จะเป็นทีมที่ผมใช้จริงๆนะครับแล้วทีมนี้ผมก็แนะนำให้ปั้นด้วยคือทีมนี้มันสามารถ one shot คณะเดินทางธาตุมืดได้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันสามารถ one shot คณะเดินทางธาตุไฟได้ด้วยแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีคณะเดินทางธาตุไฟให้ลองนะครับก็ทีมนี้เนี่ยความพิเศษมันอยู่ที่มันสามารถเคลียร์การล่าได้ทุกอันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไวเวิร์นโกเลมแบนชีอาชิกมานักหรือว่าไคเดสนะครับมันสามารถตีผ่านได้หมดเลยก็เป็นทีมที่คุ้มค่ามากนะครับแล้วก็จะมีทีมนี้นะครับเป็นทีมสามัญชนคนธรรมดาทั่วไปก็เป็นทีมทั่วไปที่เขาเอาไว้ใช้เคลียร์บอสนี้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ก็คือเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เฉยๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูทีมแรกกันก่อนก็คือเป็นทีมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตัวแรกก็คือเป็นบิกนะครับผมก็จะปั้นให้มันเป็นแท้งปกติทั่วไปนะครับเราก็จะมีพลังชีวิตมีป้องกันแล้วก็ความเร็วเนี่ยให้อยู่ในช่วง 170-180 นะครับสาเหตุที่มันต้องเร็วประมาณนี้เนี่ยเพราะว่าบิกตัวนี้เราสามารถเอาไป one shot คณะเดินทางธาตุมืดได้อีกนะครับก็คือมันจะเป็นเรื่องของการวน turn ก็ผมได้อธิบายไปในคลิปคณะเดินทางธาตุมืดแล้วนะครับแล้วก็โอกาสคริถ้าใครทำสูงๆได้ก็ยิ่งดีเลยนะครับแต่อันนี้ผมก็มีแค่ 58 แล้วก็ประสิทธิผลต้อง 35% ขึ้นไปนะครับเพราะว่าไอ้ skill ที่มันช่วยก่อแตกเนี่ยมันจะบวกประสิทธิผลของตัวเอง 50% นะครับแล้วก็มีของเรา 35 มันก็จะเป็น 85 แล้วก็บวกกับ RNG อีก 15 มันก็จะเป็น 100% พอดีนะครับแล้วก็ต้านทานเอฟเฟกต์เนี่ยถ้าใครทำ 100% ได้ก็ดีนะครับแต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่ถึงเหมือนกันแล้วก็ artifact อันนี้ผมใส่เป็นทวารบาลนะครับคือมันจะช่วยลด damage จากบอส 15% นะครับถ้าเราอัพเต็มมันก็จะเป็น 20% ก็ถ้าเราใส่อันนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ one shot คณะเดินทางธาตุมืดผมก็จะแนะนำว่าให้ใส่อันนี้ไปเลยนะครับแล้วก็แผนของบิกผมเพิ่มพลังชีวิตให้ทุกคนนะครับเพราะว่ากันทุกคนตายแล้วก็ต่อมาจะเป็นไอนอสนะครับเราก็ปั้นให้มันเร็วๆไปเลยนะครับให้มันเร็วที่สุดในทีมเลยอันนี้ผมก็ปั้นความเร็วอยู่ที่ 245 นะครับแต่จริงๆไม่ต้องเร็วขนาดนี้ก็ได้ก็คืออย่างน้อยให้มัน 210 220 บวกๆอ่ะแล้วก็ให้มันเร็วที่สุดในทีมแค่นั้นก็พอนะครับก็พลังชีวิตกับพลังป้องกันของตัวนี้ให้เราใส่ไปด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันตายง่ายมากแล้วก็ใส่ damage ให้ตัวนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็โอกาสคริเนี่ยถ้าใครทำ 100% ได้ก็จะดีมากนะครับแต่ว่าผมก็ทำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าของไม่ดีแล้วก็โจมตีกับ damage คริเราสามารถเอาติดไปได้นะครับแต่ว่าโจมตีต้องระวังไปมากกว่าเพเน่เพเน่เราต้องเป็นคนที่มีพลังโจมตีมากที่สุดในทีมนะครับแล้วก็ประสิทธิผลให้ 85% ขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันตันที่ 85 แล้วก็ Artifact ผมจะใช้เป็นกิ่งไม้ศักดิ์สิทธิ์อันนี้นะครับ มันก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิผลแล้วก็เพิ่มความพร้อมรบ คือถ้าเราจะสู้กับบอสตัวนี้เนี่ยคือบอสมันเร็วมากนะครับ เราก็ต้องหาตัวดัน turn แบบดันตัว damage ให้เราได้เล่น คือถ้าเราไม่รีบฆ่ามันเนี่ยเราก็จะโดนตายยกตี้นะครับ เราก็เลยต้องมีตัวเพิ่มความพร้อมรบแล้วเราก็ดัน turn ให้เราได้เล่น แล้วก็แผนอันนี้ผมใส่เป็นพลังโจมตีให้ทุกคนนะครับว่าเราจะได้ช่วยกันจบบอสได้ แล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับคือไอนอสเนี่ยมันเป็นตัวที่มันเปลี่ยนคลาสแล้วนะครับ ก็คือตอนแรกถ้าเราสุ่มได้มาเนี่ยมันจะเป็นตัว 3 ดาวปกติอย่างนี้ก่อน คือเราต้องไปทำ quest เปลี่ยนคลาสตรงเกณฑ์ฮีโร่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่เปลี่ยนคุณสมบัติ แล้วก็สมมุติว่าถ้าอันนี้เป็นไอนอสนะครับ เราก็ทำ quest ให้เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนคุณสมบัติให้เรียบร้อย แล้วมันก็จะได้เป็นไอนอสเวอร์ชันนี้มานะครับ แล้วก็ต่อมาเรามาดูที่ลินก้านะครับ คือลินก้าเนี่ยมันเป็นคนละตัวกับที่ใช้ one shot แบนชีนะครับ คืออันนี้มันจะเป็นลินก้าแบบว่าใส่ damage เต็มข้อนะครับ ก็คือความเร็วเนี่ยเราให้ต่ำกว่าไอนอสก็โอกาสคี85%นะครับ เพราะว่าเราจะให้ลินก้าช่วยทำ damage ด้วย แล้วก็พลังชีวิตกับป้องกันเนี่ยให้เราใส่ไปด้วยเพราะว่าตัวมันตายง่าย ส่วน damage คีนะครับเราอัดไปเต็มข้อได้เลย แต่ว่าพลังโจมตีเนี่ยให้เราระวังมันจะไปมากกว่าเพเน่นะครับ ก็คือเพเน่มันต้องมีพลังโจมตีมากที่สุดส่วน damage คีเนี่ยเราจะใส่เต็ม max ไปเลยก็ได้ แล้วก็ประสิทธิผลทำให้ 85%ขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันตันที่ 85 แล้วก็ artifact ผมใส่เป็นบทเพลงแห่งดวงดาวนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่มันจะทำให้ศัตรูตกเป็นเป้า ก็ถ้าศัตรูตกเป็นเป้ามันจะโดน damage แรงขึ้นนะครับ มันก็จะช่วยเรื่อง damage ถ้าเรายิ่งอัพ artifact มันก็จะมีโอกาสมากขึ้นนะครับ แล้วก็แผนอันนี้ผมใส่เป็นพลังโจมตี เพราะว่าช่วย damage ตัวมันเองแล้วก็เพเน่ด้วย ตัวสุดท้ายเรามาดูที่เพเน่นะครับ ก็คือเพเน่เนี่ยเราปั้นให้แรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะครับ แล้วความเร็วเราก็อยู่ประมาณ 171ถึง173 เพราะว่าความเร็วใน range นี้เนี่ยมันสามารถเอาไป one shot ลอยเล้าได้นะครับ แต่ว่าความเร็วของผมก็เกินมาแล้วก็คงจะไม่เป็นไรหรอก แล้วก็โอกาสคีทำให้ได้100%นะครับ แล้วก็ damage คีเนี่ยเราใส่เต็ม max แล้วก็โจมตีแล้วก็ใส่สุดเลยนะครับ แล้วก็เซตของเพเน่เนี่ยผมจะแนะนำให้ใส่เซตเจาะทะลวงไปด้วยนะครับ ในกรณีที่เราก่อแตกบอสไม่ได้เนี่ย มันก็จะมีเซตเจาะทะลวงที่ช่วยทำ damage อยู่นะครับ ก็ไอเซต4ข้างบนเนี่ยถ้าใครอยากจะเอาสุดนะครับก็ใส่เป็นเซต rate ก็ได้ แต่ว่า stat เราก็ต้องถึงด้วย ก็คือ stat ที่ผมจะแนะนำนะครับ พลังโจมตีเนี่ยผมอยากให้มัน 2,000 นะครับ แล้วก็เลือด 20,000ซึ่งถ้าใครทำได้เนี่ยมันก็จะดีมากนะครับ แต่ว่าผมก็ทำไม่ได้เหมือนกัน ก็คือถ้าใครทำพลังโจมตี 2,000 แล้วก็เลือด 20,000 ได้เนี่ย มันก็จะจบบอสได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าจริง ๆ ประมาณเนี้ยก็จบได้ แต่ว่าบางตาถ้า debuff ไม่ติดบ่อยๆ หรือว่าเกราะแตกไม่ติดบ่อยๆ อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราจบยากขึ้นนะครับ หรือว่าบางทีเราก็อาจจะจบไม่ได้ แล้วก็ artifact ผมใส่เป็นเค้กสตรอเบอรี่นะครับ ก็คือเมื่อโจมตี monster ชั้นสูงจะทำ damage เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็รวมถึงบอสด้วย แล้วก็แผนผมใช้เป็นพลังโจมตีนะครับ มันก็จะบวก attack ทำให้เราจบบอสได้ง่ายขึ้น โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาดูตอนที่ทีมนี้เล่นจริงนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ให้ดูทั้งหมดเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะนาน
너희의 계획과 병 력은
ก็คือเดี๋ยวไอนอสจะเปิดก่อนนะครับ แล้วเราก็จะตามด้วยลินกา
제게 맡겨주세요.
และลินกาก็จะดึงเพเน่มานะครับทำให้เพเน่ได้เล่น แล้วก็ค่อยเป็นบิกนะครับ การวน rotation มันก็จะประมาณนี้นะครับ
정령왕이신 힘을 어리석은 탐욕을 위해 베풀 자비는
난 한 놈만 노려. 때리고 튀고.
안아줘요. 숨이 가빠질 만큼. 얍! 파파만 믿을게요. 이런 일은 자신 없지만 어서, 어서 주세요. 저리 클 정도의 사랑을. 아파요. 죄송해요. 예. 아플 거예요.
무의미한 발악을 거듭할수록 네 가치는 사라질 뿐이야.
무섭구나. 내가 있으니까 예전처럼 강하진 않아. 갈게요.
때가 되었다.
빵야. 사랑해요. 함께해요. 영원히. 따당. 날 우습게 보는 걸까?
주제 모르는 자의 자만은 가소로울 뿐이다.
여기거든. 와주세요. 아파요. 단단히 휘감아드릴게요. 사랑해요. 함께해요. 영원히.
โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีมหนึ่งนะครับ ก็เมื่อกี้เป็นทีมหลักที่ผมใช้ ก็คืออันนี้เราจะมาดูเป็นเวอร์ชั่นที่คนเดินดินกินข้าวแกงบ้างนะครับ ก็อันนี้ผมหยอกเล่นนะครับ จริงๆคนทั่วไปเขาก็ใช้ทีมนี้แหละ แต่ผมอาจจะใช้ทีมที่มันต่างกับชาวบ้านนิดนึง ก็คือเวอร์ชันนี้เนี่ยผมจะทำสำหรับคนที่ไม่ได้มีเพเน่นะครับ ก็คือตรงนี้ที่มันเคยเป็นบิกนะครับ พอมันไม่มีเพเน่ช่วยฮิวแล้วเนี่ย คือทุกตัวมันก็จะตายเอานะครับ ก็เลยให้มันเป็นโลหน้าไม้แทน ก็คือผมแนะนำว่าไอ้บิกที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยแนะนำว่าให้เป็นโลหน้าไม้แทนนะครับ แล้วก็ตัวข้างหลังเดิมทีมันเคยเป็นเพเน่ใช่ไหมเราก็จะเปลี่ยนเป็นตัว damage ธาตุไม้แทน ก็ตัว damage ธาตุไม้เนี่ยถ้าเราไม่มีซิดใช่ไหมจริงๆมันก็ใช้อีกหลายตัวแทนได้นะครับเท่าที่ผมดูนะครับตัวที่แทนได้ก็จะเป็นซาฮักก็ได้ดีเลียสไม้ก็ได้นะครับเฟนลิสนี่ก็ได้นะครับเฟนลิสนี่ดีเลย แล้วก็ไอแรมอันนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้คนอาจจะไม่มีกัน แล้วก็ตัวที่มาแทนข้างหลังเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ต้องใส่ความเร็วนะครับ ให้เป็นตัวเปล่าๆแบบว่า speed 0ไปเลย หรือว่าอาจจะมีความเร็วติดนิดหน่อยก็ได้ แต่ว่าเน้น damage ให้มันแรงๆไปเลยนะครับคือจะเป็นตัว damage หลักในการจบบอส ก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นทีมนี้ให้ดูก่อนนะครับ แต่ว่า stat เนี่ยผมไม่ได้ปั้นสุดเพราะว่ามันไม่ใช่ทีมหลักนะครับ คือซิดผมตีแค่ 3,500 แล้วก็ damage คีแค่ 300 เองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเอาทีมนี้ไปเล่นจริงให้ดูนะครับ
<laughs> 너희의 계획과 병력은 모두 파괴했다고. 이런 일은 자신 없지만
물어뜯을 겁니다. 실례.
성스러운 빛이 모두를 구원하길. 세이라님을 위해서. 따당.
찬스예요.
기회군요. 후. 빵야.
바람처럼. 실례합니다. 이도 양단.
날 우습게 보는 걸까? 샷!
눈 깜짝할 사이.
내가 있으니까 예전처럼 강하진 않아. 무섭구나.
좀 아플 겁니다.
차. 예.
물어뜯을 겁니다. 실례.
따당. 제게 맡겨주세요.
바람처럼.
한 놈만 노려. 따당.
눈 깜짝할 사이.
후.
โอเค ถ้าเราปั้นสุดกว่านี้มันก็น่าจะพอจบได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมใส่ของกากๆไป แล้วก็ debuff มันอาจจะไม่ติดด้วยนะครับ ตานั้นมันก็เลย one shot ไม่ได้ หรือว่าถ้าใครไม่อยากปั้นโลอาน่าแล้วก็ไม่อยากปั้นไอนอสนะครับ ผมก็มีอีกทีมหนึ่งเหมือนกันก็คือให้เราวางตัวข้างหน้าเป็นบิกนะครับ แล้วก็เป็นทามารินตาม แต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่อง damage นะครับ เพราะว่าผมเคยใช้ทีมเนี้ยแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นเพเน่นะครับ คือทีมเนี้ยผมไม่สามารถจบได้นะครับ แต่ว่าทีมเมื่อกี้ผมจบได้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะ artifact ผมอัพไม่เต็มหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ แต่เดี๋ยวเราจะแวะมาที่ทามารินนิดนึงนะครับ ก็คือทามารินเราจะเอาให้มันเร็วๆนะครับ โดยปกติแล้วมันจะเร็วกว่าลินก้า แล้วก็ใส่เลือดป้องกันให้มันนะครับ แล้วก็ประสิทธิผลกับต้านทานมันไม่ได้ใช้นะครับ ว่าถ้าเราเอาไป one shot คณะเดินทางธาตุมืดเนี่ย เราอาจจะต้องมีต้านทานสัก 100%นะครับ แล้วก็ artifact ผมใส่เป็นตำราอันนี้มันก็จะช่วยเพิ่มความพร้อมรบหลังจากใช้ skill ที่ไม่ใช่การโจมตีนะครับ ก็คือใบนี้ถ้าอัพเต็มได้ผมแนะนำว่าให้อัพเต็มไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะลองเล่นทีมนี้ให้ดูนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
저리 가세요. 날 우습게 보는 걸까?
정령왕이신 힘을 주제 모르는 자의 자만에 가슴을 누르며
여기에요. 무섭구나.
랄랄라.
실례합니다. 이도 양단. 어리석은 탐욕을 위해 베풀 자비는 없다.
이런 일은 자신 없지만
좀 아플 겁니다.
제 노래를 들어주세요. 신사숙녀 여러분, 샤이닝!
내가 되어
난 한 놈만 노려.
바람처럼
여기에요.
와요. 무의미한 가락을 거듭할수록 네 가치는 사라질 뿐이야. 물어뜯을 겁니다. 실례.
반짝이는 차! 제게 맡겨주세요.
눈 깜짝할 사이.
랄랄라. 헤이라님을 위해서.
좀 아플 겁니다.
เมื่อกี้ผมก็ไปลองเล่นมานะครับ damage มันก็จะได้ประมาณนั้น แต่ว่ามันมีคนมาช่วยตีด้วย 200,000 นะครับก็อาจจะไม่ได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพมากนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีทีมอื่นๆอีกที่ผมไม่ได้พูดถึง ก็ทีมแบบนี้ผมก็เคยเห็นเหมือนกันนะครับ ที่มันเป็นเฮลกาแต่ว่าอันนี้ต้องเอาไปเปลี่ยนคลาสก่อน แต่ว่าทีมนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงให้ดูนะครับ เพราะว่าเฮลกาเนี่ยผมยังไม่ได้เปลี่ยนคลาสเลย แล้วก็ดูจากทรัพยากร ID ผมก็น่าจะไม่ไหวด้วย ก็คลิปนี้จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าทุกคนน่าจะพอทำได้ น่าจะพอแบบมีไอเดียแล้วว่าเราจะใช้ตัวไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆคณะเดินทางเนี่ยมันไม่จำเป็นต้อง one shot ก็ได้นะครับ แต่ว่าทีมผมเนี่ยมันดัน one shot ได้เพราะว่าเดี๋ยวคนไม่เชื่อว่ามันฆ่าได้อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ